สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในการแนะนำรายละเอียดสกิลของ Evan The Forest of Knowledge
Ah. Oh. So far, I've been researching to survive, but from now on, I will research to make the world better.
Passive ของ Evan นั่นก็คือ Alchemy of Greed เมื่อเริ่มต้นการต่อสู้ อีวานจะทำการ heal เพื่อนร่วมทีม และทำให้เพื่อนร่วมทีมทุกคนได้รับความเสียหายกายภาพลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา ยี่สิบ วินาที สกิลของอีวานนั้นจะมีอยู่ สอง ชุดนั่นก็คือชุด Alchemist of Green Evan และ Alchemist of Dark Evan เมื่ออีวานใช้งานสกิลใดๆเสร็จ อีวานจะทำการเปลี่ยนไปใช้งานสกิลของชุดถัดไปทันที โดย cooldown ของแต่ละสกิลนั้นจะนับตามปกตินะครับ เราจะขอพูดถึงสกิลของชุด Alchemist of Green Evan กันก่อนนะครับ สกิลแรกก็คือ Purification of Light อีวานจะทำการ heal เพื่อนร่วมทีมทุกคน และทำให้เพื่อนร่วมทีมที่ได้รับผลกระทบของ heal เพิ่ม heal rate ขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบห้า วินาที สกิลที่ สอง นั่นก็คือ Magic Circle of Light เมื่ออีวานใช้งานสกิล อีวานจะทำการสร้างพื้นที่รอบตัวเองขึ้นมาเป็นเวลา สิบสอง วินาที ทำให้เพื่อนร่วมทีมทุกคนที่อยู่ในพื้นที่นั้นจะได้รับ heal ต่อวินาที และได้รับ Attack Speed เพิ่มขึ้น ห้าร้อย สกิลที่ สาม นั่นก็คือ Origin of Light เมื่อใช้งานสกิล อีวานจะทำการสร้างโล่ให้เพื่อนร่วมทีมทุกคนเป็นเวลา สิบห้า วินาที โดยโล่นี้จะดูดซับความเสียหายได้ตามค่าพลังโจมตีของอีวาน เพื่อนร่วมทีมที่มีโล่อยู่จะได้รับการ Recover Mana หนึ่งร้อย ต่อวินาที และได้รับการต้าน ซี ซี ตราบใดที่โล่นี้ยังคงอยู่กับตัวของเขา ต่อไปจะเป็นสกิลของชุด Alchemist of Dark Evan กันนะครับ สกิลแรกนั่นก็คือ Uproar of Nafgrehen เมื่อใช้งานจะสร้างความเสียหายให้กับศัตรูทุกคน และเพิ่มความเสียหายให้กับศัตรูที่โดนความเสียหายนี้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สิบ วินาที สกิลที่ สอง นั่นก็คือ Nafgrehen of Gluttony เมื่อใช้งานจะสร้างความเสียหายและลบ buff ทางบวกของศัตรูที่เป็นเป้าหมาย และศัตรูที่อยู่ในระยะสกิลนี้ จากนั้นจะทำการสร้างพื้นที่ไว้ในที่ที่สกิลนี้ทำงานเป็นเวลา สิบสอง วินาที ศัตรูที่อยู่ในพื้นที่จะโดนความเสียหาย และทำการลด Attack ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทุกวินาที สกิลที่ สาม นั่นก็คือ Rampage of Nafgrehen เมื่อใช้งานจะสร้างความเสียหาย หก ครั้ง และทำให้ศัตรูที่โดน damage นี้ถูก stun เป็นเวลา สอง วินาที และจะสร้างความเสียหายครั้งสุดท้าย และทำให้ศัตรูที่โดนสกิลนี้ stun เป็นเวลา ห้า วินาทีอีกเช่นกัน